ผ้าไหมลายโคมไฟสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขามีสีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้นุ่มจะพามาดูมาชมนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะสั่งซื้อผ้าไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ หรือว่าจะไปตัดเป็นกระโปรงคือสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอทอดีทอพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าส่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านำไปส่งตัดได้เลยนะคะ สวยพรีเมียมสุดๆเลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ สีเหลืองทอง รับผืนนี้นะคะ สีเหลืองทองสวยๆแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้านะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 จ้าผืนนี้สีเหลืองทองจัดโปรโมชั่นพิเศษราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ จากปกติ 1,490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ รับผืนนี้สีเหลืองทอง รับผืนนี้สีเหลืองทองค่ะ คุณลูกค้าคะรับผืนนี้ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีเหลืองทองสวยๆจ้านี่เลยค่ะผืนนี้ 1,000 บาทขนาดหน้าผ้า100คูณ180เซนติเมตรจ้า เดี๋ยวผืนต่อไปนะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวรอดูรอชมผืนต่อไปได้เลยจ้า สีชมพูบานเย็นค่ะ สีชมพูบานเย็นก็สวยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ มีเสื้อเฉดสีชมพูอยู่คุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดผ้าถุงได้เลยนะคะ จะตัดผ้าถุงหรือว่าตัดกระโปรงเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ รับผืนนี้นะคะ บอกว่ารับผ้าไหมนะคะ ลายโคมไฟนะคะ สีชมพูบานเย็น1ชิ้นค่ะ ราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้านะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสอทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่พรีเมียมแล้วก็ทอดีทอสวยมากๆคุณลูกค้าส่งตัดได้เลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะ สีชมพูบานเย็นสีชมพูบานเย็นสวยๆค่ะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วที่สำคัญมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขามีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูมาชมผืนต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาสีส้มค่ะสีส้มสดใสสีส้มชาไทยค่ะสีส้มสดใสสีส้มชาไทยคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะได้ธีมได้โจทย์สีส้มสีส้มอิฐคุณลูกค้าขารับผืนนี้ไปใส่ได้เลยรับผืนนี้ไปใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยไม่ว่าจะเป็นนะคะผ้าถุงกระโปรงคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้เลยค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะคะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าส่งตัดได้เลยและที่สำคัญนะคะแจ้งช่างเลยบอกว่าอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพออัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้นะคะใส่ดีใส่ง่ายใส่แล้วแบบเข้าหุ่นสวยมากๆคุณลูกค้าค่ะใส่แล้วสูงใส่แล้วเพียวพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจรับผืนนี้นะคะบอกว่ารับสีส้มรับสีส้มชาไทยหน่อยค่ะลายโคมไฟโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 จ้า หรือว่าจะรับสีแดงดีคะคุณลูกค้าขาสีผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อเฉดสีแดงหรือว่าจะใส่กับเสื้อเฉดสีขาวก็สวยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงค่ะผืนนี้สีแดงสวยพรีเมียมสุดๆผืนนี้สีแดงสวยพรีเมียมสุดๆเลยคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้านะคะคุณลูกค้าขาบอกว่ารับผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงจ้ะรับผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงจ้ะได้เลยจ้ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงสวยเข้มมากๆนำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีขาวนะคะคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นขาวโอโม่หรือว่าขาวงาช้างใส่กับสีแดงไม่ว่าจะเป็นสีแดงสดสีแดงกล่ำหรือว่าจะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวก็สวยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงสวยพรีเมียมสุดๆเลยจ้าชอบผืนนี้สั่งผืนนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขารับนะคะผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงจ้าเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะจะส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขารวมไปถึงค่ะสีฟ้าน้ำทะเลจ้าสีฟ้าเข้มๆสีฟ้าน้ำทะเลสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีเข้มใส่สีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้สวยมากๆนะคะคุณลูกค้าคะชอบเฉดสีเข้มแล้วอยากได้สีฟ้าคุณลูกค้าเลือกผืนนี้ไปสวมไปใส่ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าคะไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงนะคะคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยลายผ้าที่มีความโดดเด่นนะคะคุณลูกค้าขาสวยแบบนี้เลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าจ๋าตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษราคาสุดปังมากๆราคาผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นราคาผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วที่สำคัญทางร้านมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลสวมใส่กับเสื้อเฉดสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นฟ้าอ่อนนะคะฟ้าพาสเทลเนาะหรือว่าจะเป็นฟ้าราชินีหรือว่าจะใส่กับสีฟ้าน้ำทะเลก็สวยค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยพรีเมียมสุดๆเลยเนาะแล้วก็สีขาวเนี่ยคือใส่ได้สบายเลยนะคะคุณลูกค้านะผืนต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาสีเขียวค่ะผืนนี้สีเขียวค่ะสีเขียวเป็นสีเขียวเข้มๆสีเขียวเป็นสีเขียวเข้มนะคะคุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อเฉดสีเขียวได้เลยคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อนนะคะเขียวตองนะคะหรือว่าเขียวปีกแมงทับคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อเฉดสีเขียวได้ทุกเฉดเลยนะคะคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วสวยแบบนี้เลยให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญนะคะเวลาส่งตัดบอกช่างเลยบอกว่าอาจผ้ากาวเยลลี่บางๆพอไม่ต้องใส่ซับในนะคะคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญเนาะเวลาเราใส่มันจะแบบว่าเข้าทรงมากเข้าทรงมากสำหรับผ้ารุ่นนี้ไม่บางไม่หนาจนเกินไปไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปคุณลูกค้าขาพอดีสวยมากๆนะคะใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยค่ะใส่แล้วหุ่นไม่เพะใส่แล้วหุ่นสวยใส่แล้วหุ่นเพียวคุณลูกค้าขานำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยตัดผ้าถุงนะ นุ่มแนะนำให้ตัดผ้าถุงเป็นแบบทรงแคบตีแคบเลยคุณลูกค้าขาจะทำให้เราดูสูงดูเพียวแล้วสวยมากๆเนาะสวยมากๆเลยคุณลูกค้าขานำไปส่งตัดได้เลยผ้าอบนิ่มเรียบร้อยนะคะอาบน้ำยากันสีตกเรียบร้อยนะคะผ้าส่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสีน้ำเงินก็สวย สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีน้ำเงินนะนี่เลยค่ะเนาะมีเสื้อสีน้ำเงินอยู่คุณลูกค้าขานำผ้าผืนนี้ไปตัดเป็นผ้าถุงหน่อยค่ะนำผ้าผืนนี้ไปตัดเป็นกระโปรงหน่อยค่ะสีน้ำเงินสวยสดใสมากๆสีน้ำเงินสวยสดใสมากๆเลยค่ะรับผืนนี้สีน้ำเงินรับผืนนี้สีน้ำเงินคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าค่ะไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะสวยแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าคะราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นจ้าจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มถ้าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,600 บาทจากปกติ 1,800 บาทนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะงานสั่งตัดตอนนี้รอคิวประมาณ3สัปดาห์นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจรอได้คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะอีก1ชิ้นพิเศษนะคะเพราะว่าวันนี้ใส่เสื้อสีม่วงเปลือกมังคุดด้วยนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าถุงผืนนี้เป็นไงคะผ้าถุงสีม่วงเข้มเห็นไหมคะผ้าถุงสีม่วงเข้มเหมาะมากๆนะคะที่จะใส่กับเสื้อนะคะสีนี้เลยค่ะสีม่วงเปลือกมังคุดคุณลูกค้าขาสวยไหมคะนี่ใส่เป็นเข้าเซตกันเห็นไหมคะถ้าเป็นผ้าตัดชุดยิ่งสวยถ้าเป็นผ้าตัดชุดยิ่งสวยก็คือสามารถนะคะเลือกเสื้อกับผ้าถุงที่มีความใกล้เคียงกันนะคะคุณลูกค้าขาใส่ออกมาก็จะเป็นเหมือนที่นุ่มใส่ให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้า 1,000 บาทคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้า 1,000 บาทคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยหรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเสื้อนะคะราคาชิ้นละ490 บาทมีหลากหลายสีมากๆเนาะเดี๋ยวพามาดูมาชมรีวิวนะคะในคลิปต่อไปกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพามาดูมาชมเพิ่มเติมสำหรับผ้าตัดเสื้อสำหรับผ้าไหมตัดเสื้อมีให้ดูให้ชมเยอะแยะเลยนะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพามาดูเพิ่มให้ชมเพิ่มเติมเนาะสำหรับผ้านำไปตัดเสื้อราคาชิ้นละ490 บาทขนาด100 คูณ 180 เซนติเมตรตัดเสื้อได้1ตัวเลยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวพามาดูมาชมรีวิวถัดไปแล้วกันคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยรวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดคำว่าทั้งหมดด้วยนะคะ